ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่เคารพรักทุกๆท่านเนาะนะครับ แอดเดินทางมาทางบ้านเกิดเจ้าของนั่นแหละเออ <laughs> ไอ้บ้านพอเนาะนะครับอยู่ทางอำเภอสังขะ นะครับอืมมาหอดได้ยินว่า อามีเด็กหน่อยผู้หนึ่งนะครับท่านผู้ชม เอ่อเมื่อวานนะครับวันวันอย่างล่ะวันศุกร์ นะครับเพิ่นบอกเลขเล่าหนึ่งสี่สี่หนึ่งเม็ดเดียว โอ้ถือว่าสันเนาะ นะครับอืมก็เลยมีความสนใจนะครับ เอ่อหลังจากที่สืบมาแล้วนะครับเพิ่นชื่อว่าน้องกัปตัน บอกมาหลายงวดแล้วนะครับท่านผู้ชมเออนะครับก็เลยอาสิมาตามหาเพิ่นเด้ นะครับน้องกัปตันเนาะนะครับอืม ซึ่งแอดสิมาตามเล่าวันจันทร์ให้นำแล้วก็ รัฐบาลไทยนำเนาะนะครับเดี๋ยวได้ข่าวว่าอยู่บริเวณแถวๆนี้แหละเออตอนนี้มีน้องสาวพามาตาม <laughs> เนาะแอดบ่ได้อยู่นี่ด้นเนาะครับเด็กน้อยมันบ่ฮู้จักนะครับหลายคนเอ่ออายุยี่สิบลงมานี่สิบ่ค่อยฮู้จักแอดเด้เพราะว่าแอดจากบ้านนี้ไปดนเนาะให้น้องสาวพามาหานะครับว่างวดวันที่สองแล้วก็ลาววันจันทร์นี่เพิ่นสิให้ตัวใดอ่านี่ได้ข่าวว่าอยู่เฮือนหลังนี้ล่ะไปเข้าไปตามหาครับผม
ถึงเลยเลยอาตันบ่ได้เงินซ้ำบัตรนี้ป้าเศร้าให้ไอ้แก้วซื้อเลยบัตรนี้ป้าสิซื้อเองไอ้แก้วทองแล้วเลยบ่มีโชค
น้อยคนทองก็มีโศก
ป้าเราให้ซื้อ แล้วบ่ได้อาตันบอกเมื่อวาน เสียดายจดป้าบ่ถือผู้เดียวหมู่ก็ถือจด แล้วเฮ็ดจังไดป้าสิถือบัตรนี้
บ่ฮู้คือกัน
บัตรนี้ป้าสิซื้อเองเลย ขณะตันบอกป้าสิซื้อเองเลยวันวันหยังวะวันจันทร์เนาะ
วันจันทร์
นี่มือมือวันเสาร์วันจันทร์ป้าซื้อเลยค่ะน้ำตันหายไหมป้าซื้อเอาไหม เนาะซื้อเองเลยเนาะบ่ต้องให้ไอ้แก้วซื้อ ป้าบ่ถือเลยเมื่อวานก็สั่นน้ำตันในเงินน้ำปลาแล้วใช้ได้หลายปานใด
ได้ เท่าไรบ่รู้
เท่าใดบ่รู้
ไปไปเก็บไว้ หึ
ยาย
ยาย
อืม ซื้อซื้อหยังเกาะ
บอกลุงมั้ง
บอกลุงซื้อหยังอะ
เลขนะ
บ่โตซื้อหยัง
โตซื้อหยัง
กัปตัน
กัปตัน
ลูกไผ
โอ้
ลูกไผ
แม่หมด
เออลูกแม่มด
ลูกแม่มดซื้อแม่คือเป็นตาญาณแม่มดว่าซั่น <laughs>
เห็นไหม
เออ
ไอ้สิว้าวเจ๊เองเออเองหมอหากระเต้ไอ้สิว้าว
เอ่อ กับ กับ กัปตันได้ได้เลข มาหลายงวดแล้วแม่นบ่ คือแม่นแท้
เดาเอา
เดาเอาไว้โอ้เดาคือเดาถึเดาแม่นแท้ จังได๋จึงเดาเอ่อ
เดาถึงมาจากงวดนะตัน
เดาถึก
นะตัน
เดาถึกมาจากงวดล่ะ
เดาถึงมาจากงวดฮะจำได้ว่าจักเทื่อเหรอฮะ จำได้ปะ
โอ้ขนาดเดาเดาเอาอีหลีนี่นะคือคักแต่ว่าโตซื้อซื้อมวนใช่ไหมกัปตันว่าซั่น
กัปตันลูกแม่มด
สามงวดแล้ว
อืม
เลขเล่านี่นะ
แม่น
แล้วเลขอ่ะเลขเลขใหญ่รัฐบาลไทยนี่กัปตันเคยได้บ่
บ่เคย
บ่เคยวันวันเลขสิออกวันที่สองนี่กัปตันหูยังว่ามันสิออกตัวไหนลองเดาเบิ่งวันที่สองเดือนหน้านี่
วันที่สองนะ
อืมเลขใหญ่รัฐบาลไทยเห็นไหม
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
แน่นอนบ่
แน่นอน
ดูยายป่าสิซื้อเด้อบัดนี้
โอ้ ไอ้ไอ้หนึ่งสองนี่ได้มาจากไหน
อะนับจากเสา
หมายหมายความว่าอย่างไรนับจากเสา
เสาวัด
โอ
เอ้าไปนับเอาเสาวัดมาเป็นเลข
้
แม่น
โอ้
มันไปเล่นอยู่วัดเด้เนาะ
ได้ได้สิบสองต้นแม่นบ่
อืม
ก็เลยว่าหนึ่งสองถ้าเลขสามตัวเด้
สามตัว
เออ
ก็
คิดก่อน
หนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่ง
อืม
ปาดเลขหามตัวนี้
หนึ่งสองหนึ่ง
เออ
โอ้ยขันแม่นถือกนี่
ตัว กัปตันมั่นใจบ่
มั่นใจ
มั่นใจหนึ่งสองหนึ่ง
แม่น
เลขใหญ่นะ
อืมเลขละเลขรัฐบาลไทยวันที่สองไหนแม่นบ่
แม่น
โอ้กัปตันอืม
กัปตันลูกแม่มด
กัปตันถ้าอ่าเฮาขอโตวันที่สองแล้วถ้าวันจันทร์นี่โตมักตัวใดเดาเบิ่งวันจันทร์นี่เลขเล่า
เออวันจันทร์เลขลาว
อืม
เดาเบิ่ง
อ่าเดาเบิ่งเดาว่าสามงวดเหรอหันหน้ามาหาลุงแหน่สิเป็นลุงบ่หรือพ่อใหญ่พุ่นล่ะ
ลุงตีมันเอิ้นเอิ้นมาเฮาลุงตี
ลุงบ่ ฮะ
สองหก
สองหก
วันจันทร์เลขลาวนะ
เลขเล่านะ
อืม
ไหว
สิได้เงินหลายสิได้เงินหลาย
<laughs> ได้มาจากไหน เดาเอาอีกบ่บ่
แม่น
เอาหันหน้ามาหาเฮาก่อนเออ
สิได้เงินหลายได้ได้ดิสิได้เงินหลายแท้ล่ะกันว่าเดา
เออ เดาเดาเอามีสามตัวบ่เดาเอาเนี่ยสามตัวบ่เคยได้แม่นบ่ได้แต่เลขสองตัว
แม่น
ได้ตั้งแต่ยังก็เก้าเก้าแม่นบ่
อืม
เก้าเก้าแล้วก็อีกยังอีก
เก้าเก้ามันมาบอกถึกเมื่อวานน่ะเด้สี่หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่เพิ่น
แล้วก็สี่หนึ่ง อีกอีกงวดหนึ่งเด้ได้ตัวใด
ได้ตัว
ก่อนพุ่นนะจำได้
ก่อนหน้านั้นโตโตเดาเอาได้เลขหยังแหน่ที่ที่ที่ถูกมาเอา
ไว้กันเองหกห้า
อืมไอไอเลขเล่านี่ให้ได้สองหกเม็ดเดียวนี่นะอืมบ่มีสามตัวเนาะเคยบอกได้สองตัวไอ้นี่ก็เดาเอาอีกบ่หรือว่าได้มาจังไหน
เดาเอา
เดาเอาอีกแล้วเดาให้ถือเด้อ
เราให้ถือเด้อ
เออ
เดี๋ยวป้าถือป้าสิให้เงิน
โอ้งวดงวดที่แล้วเลยหนึ่งสี่หนึ่งเลย
เอาละในลานมันดี
หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
ไปนะเจ้า
อืม
แม่น่ะคนแม่ อันป้า
วันจันทร์นี่ขอให้มาอีกเด้อ
เพิ่นว่ายามแลงไปหาเพิ่นแน่ไป
เออเอาเอาเอาให้แน่ได้
ได้เลขได้เนาะแม่น่ะไปมันจำบ่ได้
อืมเดาเอาครับ
ไปไป
จังไดก็ให้มันหมานเด้อกัปตันเลย
ก็ได้ก็บ่ได้ก็ไปบอกเพิ่นว่าบ่มี
เออ อันนี้เฮาขออนุญาตถ่ายคลิปโตเด้อ
บื้นคือ
ไม่เบิ่นอยู่ตรง
เนาะขออนุญาตเด้เออถ่ายคลิปแล้วต้องให้มันเข้าเด้
ครับครับอืออืออือ
รัฐบาลไทยยังเกาะเมื่อกี้วันที่สองยังเกาะเอาแล้วจำบ่ได้แล้วให้เลขตัวใดนี่หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งเออหนึ่งสองหนึ่งแม่นเนาะ
หนึ่งสองหนึ่ง
เอออ่านเฮาได้จำบ่ได้บ่แม่นโต
ทีแรกคนให้หนึ่งสองบัดนี้คนขอสามโตคนก็เลยว่าหนึ่งสองหนึ่ง
อืมให้ หนึ่งสองหนึ่งอืมกัปตัน
แต่เลขวันจันทร์นี่เพิ่นว่าสองหกเลขเล่า
สองหก เลขเล่าโอ้คักหลายมีเส้นอยู่แล้วนี่เคยฝันไหมบอกกัปตัน
ขนาดนี้ ตัน
เคย
ตันไปบอกเลขหมู่ก็ถือยังไรบอก
เออ งวดนี้ฝันว่าจังได
เก่งคักเลยเนาะ
เร็วๆนี่เคยฝันฝันว่าจังได
แล้วไงสิไปเอามือเจ้าดูอยู่ลงเองยายสาวตัวตั้นนะเตเลยตัวตีแยกอันนี้หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
อ๋อ
บอกแห้งๆแหน่เฮาบ่ได้ยิน
ไอ้สิบุญใกล้แล้วจะเออไอ้เด็ก
ว่ายายมาอยู่นำ
ฮะ
อามุดเดี๋ยวสิมุดแม่แม่
ยายมาอยู่นำ
ยา
แม่เพาะเน่าเลยนะ
มาอยู่นำ
สิหมอไอ้อ่านในเว้าแต่เอ๊ะ
อืมมาอยู่นำเพิ่นว่าจังไดแหน่
สิหมอเน่าก็บอกว่าสี่หนึ่งหนึ่งสี่
ว่า
เสียไอ้แก้วไอ้ไอ้เทียงแล้วไอ้ออโซ่กูสิบีนเจ็ดห้าเลยตาอ้วนจะเตนางลงเจ็ด
หนึ่งสองหนึ่ง
อ๋อยามาบอกบ่นี่
หนึ่งสี่สี่หนึ่งเลยนะตั้นก็ห้าบาทเติมตังค์มุจีไม่
เออใส่ว่าไปนับเสา ยานี่ซื้อหยังยา
ไอ้เจ๊ตะเลกันเนาะโมเก้าสองสองเก้าม
ฮะยาซื้อหยัง
หนึ่งห้าหกหนึ่งหนึ่งหก
<laughs> ยาเพิ่นซื้อหยังนี่
จำบ่ได้
ยา
ยากัปตัน
ยารถยารถยาสุพรรณ
เฮ้
ผู้ใดวะ
โอนยาโอ้ยโอนไปแต่เนาะ
อื ม
ยา
ไอ้นี่ยามาบอกแม่นบ่หนึ่งสองหนึ่งนี่
ยาได้บ่หูคือกัน
ยาใดเว้ยซื้อจะ
นะยา
ยาไปยาไปดีกันนะยา
เฮ้ แม่ไปน้อยกันนะ
ยา ยาไปน้อยไปดีมาเองกันนะ
แล้วทุกคนอีหยัง
อู้ยานั่นก็
อย่างดีได้ดียาดี
จำบ่ได้ ยา
เออยายดี
ยาดีบ่
ยาดี
เออยายดี
อืม
อืม
โอ้ยายาน่ะจะกูนึง
แม่นแหละ
ยายามามามาฝันอ่ากัปตันฝันโดนละไปไอ้ที่นี่นี่ฝันโดนละบ่
มันโดนแหละ
ฝันโดนแล้วจักมือละ อืม
หันหน้าหันหลัง
กัปตันก็บ่ค่อยอยากออกกล้องเฮาเนาะ
เด้อดีตัวมันเว้าน้ำโตได้สำนีธรรมดาบ่ได้เว้าน้ำไผง่ายๆเด้อ
วันอาทิตย์ก่อน
ฮะ
วันอาทิตย์ก่อน
วันอาทิตย์ก่อน อืม เพิ่นมาบอกเลยแม่นบ่
อืม
ว้ายบอกเป็นตัวเลขเลย
แม่น
โอ้คือสิคักอยู่เด้องวดนี้ขอให้มันมาเด้อ
อืม
เออ อ่าหวัดดีก่อนหวัดดีก่อน
ไงสิใบนะไงวิ
หวัดดีครับ ครับผม
มือจะตั้งวันละพาดูแม่
ครับท่านผู้ชมเนาะนะครับสรุปตัวเลขของน้องกัปตันนะครับ โอ้นะครับเมื่อวานได้มาสอบถามเข้าเจ้าเนาะเฮกันอยู่ นะครับมดขุมเลย <laughs> เออมีแต่ผู้ใดหลายๆเนาะนะครับเลขของเพิ่นบอกเม็ดเดียวหนึ่งสี่สี่หนึ่งว่าซั่นเลขลาวเนาะนะครับแต่ว่าแอดนะครับก็ได้ไปสอบถามเพิ่นนะครับซึ่งจะเป็น บุญสัมพันธ์กับน้องกัปตันเพิ่นบ่กับบ่จักเด้ เพิ่นว่าปกติเพิ่นสิบ่เว้านำไผนะครับท่านผู้ชมอืมแต่ว่าแอดเข้าไปนี่เพิ่นก็เว้านำเด้ เออนะครับก็เป็นแนวทางนะครับในงวดวันที่สองและก็ของวันที่ยี่สิบแปดนำเนาะอืมนะครับซึ่งเอ่อในวันที่สองนี่เพิ่นตอนแรกบอกว่าหนึ่งสองนะครับ ที่นี่ถามไปถามมานะครับเพิ่นว่าย่าเพิ่น มาเข้าฝันบอก นะครับเป็นเลขสามตัวหนึ่งสองหนึ่งนะครับอืมส่วน เอ่อตัวเลขนะครับของเพื่อนบ้านเฮานะครับวันจันทร์เนาะนะครับให้มาเม็ดเดียวอีกคือเก่านะครับก็คือสองหก สองหกหกสองนำนะครับอืมท่านผู้ชมเอ่อก็อย่าลืมเนาะนะครับเดี๋ยวสิเอ่อ สีสีสีงงกันนะนะครับเดี๋ยวสิว่าแอดบ่เว้านะครับอืมเอานะครับเออ <laughs> เอาจังสี่นำเนาะนะครับอืมเพื่อเอ่อท่านอาจที่คิดบ่พอได้เวลาสื่อเนาะนะครับสองหกกับสองเก้านำแน่เด้อนะครับเพราะว่าหกกับเก้านี่มัน หลายงวดแล้วเฮ็ดให้แบบเจ็บเนาะนะครับท่านผู้ชมก็เพื่อเพื่อไว้แน่เออนั่นออกอีหลีตัวนี้เออ <laughs> เนาะนะครับระวังหกกับเก้านะครับอาจสิกลับหัวกลับหางได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชม แอดนำเสนอกับเพื่อให้ท่านเอาไปใส่เป็นแนวทางเนาะนะครับมักตัวไหนก็ละว่าตัวนั้นก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานเฮงๆรวยๆครับผม